น่าสนใจลีลาของฝ่ายค้านนะคะ ถึงแม้จะยอมขีดฆ่าชื่อของคุณทักษิณชินวัตรออกจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว แต่ในบางช่วงบางตอนของญัตติค่ะ ที่มีการกล่าวหานายกรัฐมนตรีเนี่ยยินยอมให้ผู้เป็นบิดาชี้นำชักใหญ่นะคะ ฝ่ายค้านเนี่ยเปลี่ยนจากคำว่าผู้เป็นบิดาเป็นบุคคลในครอบครัวค่ะเรื่องนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับประธานวันนอร์ค่ะ คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทานะคะ จะไปพิจารณาว่าจะเอาอย่างไรค่ะ เพราะว่ามีการตีความกันนะคะว่าบุคคลในครอบครัวเนี่ยว่ามันไปพาดพิงหรือว่าหมายถึงบุคคลภายนอกนะคะ ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขที่คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาหรือว่าประธานวันนอเนี่ยยื่นให้กับฝ่ายค้านเนี่ยตีกลับญัตติเนี่ยให้ไปแก้ไขอยู่ดี หรือว่าแค่ตัดชื่อคุณทักษิณออกไปก็เพียงพอแล้ว ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าประธานวันนอร์ไม่ติดใจนะคะว่าคำว่าบุคคลในครอบครัวเนี่ยจะหมายถึงบุคคลภายนอกหรือไม่เนี่ยก็บรรจุระเบียบวาระการประชุมค่ะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าถึงแม้จะไม่มีชื่อของคุณทักษิณอยู่ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่การกล่าวถึงบุคคลในครอบครัวเนี่ยบรรดาองครักษ์ก็คงจะไม่ยอมง่ายๆ และก็จะเกิดการประท้วงให้วุ่นวายกันอยู่ดีค่ะส่วนเรื่องกรอบเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ ก็ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะ ฝ่ายค้านเนี่ยขอเอาไว้นะคะ สามสิบ ชั่วโมง ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยให้ได้แค่ ยี่สิบสาม ชั่วโมงค่ะ โดยคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ ประธานวิปรัฐบาลเนี่ยยืนยันนะคะว่าถอยไม่ได้แล้ว ถอยไปมากกว่านี้เนี่ยก็ตกแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วค่ะซึ่งก็ต้องรอดูการประชุมร่วมกันในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะยอมถอยให้หรือไม่ หรือว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยที่บอกว่าถอยแล้วตกแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วจะยอมหรือไม่ค่ะ ทีนี้ถ้าไม่ยอมจะทำยังไง ก็ต้องไปนัดหารือกันใหม่อีกนะคะ เมื่อดูไทม์ไลน์ของเวลาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังจะต้องลุ้นค่ะ ว่าจะได้อภิปรายกันทันในสมัยประชุมนี้หรือเปล่านะคะซึ่งถ้าไม่ทันฝ่ายค้านก็เสียโอกาสในการทำคะแนนนะคะ เพราะว่าสมัยประชุมหน้านั้นไม่ได้เปิดให้อภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ สถานการณ์การเมืองของไทยนะคะ ก็เหมือนเล่นชักเย่อกันอยู่ค่ะ ระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ยังไม่มีใครแพ้และไม่มีใครชนะเด็ดขาดค่ะ แต่ถึงแม้สถานการณ์จะดูโอลเวงนะคะ แต่ก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าหากจะอภิปรายเนี่ยเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็จะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยแหละค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยศึกนอกก็ลำพังศึกนอกนะคะ แต่ศึกในค่ะต้องเคลียร์กันให้จบก่อนไหมคะนะคะ ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถึงแม้จะขึ้นอยู่กับสองผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยก็คือครูใหญ่กับนายใหญ่ถ้าคุยกันสองคนลงตัวแล้วก็จบก็จริง แต่ก็ได้เห็นสัญญาจากคุณสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ นัดหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลนะคะไปรับประทานอาหารกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ เรียกว่าก่อนการอภิปรายค่ะ ก็คงจะต้องคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะนัดดินเนอร์กันไปในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะท่ามกลางการเคลื่อนไหวที่คุณทักษิณเนี่ยลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ คุณทักษิณบอกว่าการที่เขาเดินทางมานะคะ ไม่ได้เป็นการปลุกมวลชนเพื่อสร้างความขัดแย้ง แต่เป็นการสร้างความรักและความสามัคคีเพื่อทำงานร่วมกันค่ะ และเขานะคะก็มองเรื่องของปัญหาพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เหมือนตบจูบกันตลอดเนี่ยว่าก็มีรสชาติดีค่ะ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ความเคลื่อนไหวในการนัดดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลนะคะ และการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนั้นก็เป็นไปเพื่อประคองนายกอิ๊งให้ผ่านพ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านพ้นอย่างเป็นทางการ หรือใช้บันไดหนีไฟค่ะ